สามตัวนะครับเข้าสามตัวมาสองงวดติดติดนะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับนั่นแหละนะครับเนาะเก้าสองหกยินดีด้วยนะฮะเนาะครั้งก่อนก็สามเจ็ดศูนย์นะครับคอมเมนต์มายืนยันกันหน่อยนะฮะว่าผมลงให้ก่อนหวยออกไม่ใช่ว่าหวยออกแล้วลงให้เข้าก็ว่ากันไปตามเข้าเนาะหลุดก็ว่ากันไปตามหลุดใครเห็นคลิปนี้นะฮะช่วยยืนยันกันหน่อยเผื่อบางท่านเข้ามาดูใหม่อาจจะแบบว่าอ่ะแม่นจังหลังหวยออกเนาะเออนะครับเนาะอ่ะเป็นสูตรเดิมเลยนะครับนี่แหละมันก็สลับเข้าบ้างหลุดบ้างช่วงเวลาที่สูตรมันเข้ามันก็เข้าช่วงเวลาหลุดมันก็หลุดยาวยาวนะครับเนาะสามสูตรเหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะในคลิปนี้จะมาดูก็งวดก่อนเข้าในสูตรห้าสองนะครับ งวดที่แล้วเข้าไปในสูตรหนึ่งเก้าสองนะครับแสดงว่าล่าสุดน่าจะมาเข้าในสูตรสองแปดสี่นะสลับเข้าหรือเปล่านะครับนั่นแหละที่ผมบอกว่าถ้าทั้งสามสูตรหรือสองสูตรถ้ามันชนกันเนี่ยแบบแปดสามเนี่ยแปดสาม แปดสามเนี่ยชนกันเยอะๆเนี่ยมันไม่ค่อยจะออกนะครับแล้วก็ไม่ออกจริงๆด้วยนะฮะมาดูทั้งสามสูตรเลยแล้วกันนะครับเนาะอ่ะก่อนจะไปรับชมคลิปนะฮะขอคนละหนึ่งไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยผลในงวดที่แล้วนะครับเนาะอ่ะก็มาเอาในสูตรหนึ่งเก้าสองกันก่อนนะครับผลออกในงวดที่แล้วก็เป็นที่ใน สี่ สี่ สอง หก เก้านะนั่นแหละนะครับในสูตรนี้นะครับ สูตรคำนวณได้เก้าสองหกผลออกสองหกเก้านะครับเนาะอ่ะสลับตำแหน่งกันเนาะอ่ะสลับกันทุกตำแหน่งเลยนะทั้งสองทั้งหกทั้งเก้านะครับแล้วก็ล่าสุดในสูตรนี้นะครับได้เลขไหน คำนวณได้แล้วแหละนะฮะ สูตรหนึ่งเก้าสองอ่ะนี่เลยนะสูตรหนึ่งเก้าสองงวดที่แล้ว สี่สอง หกเก้า มาสามตัว เก้าสองหกเนาะ ในตำแหน่งหลักหน่วยตรงนี้เนาะหลายงวดแล้วนะนะครับเนาะ เออที่ยังไม่หลุดหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยอาจจะว่าเป็นอาจจะเอาไปเป็นเลขวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวก็ได้นะมีงวดนี้แหละที่ไม่เข้านะก่อนหน้านี้เนี่ยมันช่วงเวลาช่วงเวลามันหลุดเยอะๆก็มีนะครับอืม เข้าสามตัวแล้วนะฮะเนาะอ่านะ เออเว้นมางวดสองงวดก็ยังดีนะที่มันยังไม่เข้าล่าสุดหลักร้อยห้ากับหกหลักสิบ ศูนย์กับหนึ่งหลักหน่วยเป็นแปดกับเก้านะครับจับสามตัวในสูตรนี้สูตรหนึ่งเก้าสองนะครับก็จะเป็นในที่ในห้า ห้า ศูนย์ แปด ห้าศูนย์เก้า ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งเก้า หกศูนย์แปด หกศูนย์เก้า หกหนึ่งแปด หกหนึ่งเก้าเลือกเอาตัวที่ชอบเลยแล้วกันนะฮะผมไม่รู้ว่าเลขมันจะออกในตัวไหนเนาะอ่าผมไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับใครชอบเลขไหนก็นำไปซื้อถ้าผมรู้ว่ามันจะออกตัวไหนผมให้ไปคู่เดียวแล้วนะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อนะครับเนาะชอบก็นำไปซื้อนะใครไม่ชอบก็ผ่านได้เด้อนะครับเนาะต่อไปนะฮะในสูตร ห้าสองอ่าครั้งก่อนเข้าสามตัวเนาะนี่ถัดมาไม่เข้าซะเลยนะครับเนาะ <laughs> เออนะมันก็ บ่อยนะที่มันเข้าสามตัวแล้วงวดถัดมามันมักจะไม่เข้านะครับอ่ะสี่สามออกมาสี่สองเนาะเออใกล้เคียงอยู่เด้อนะครับในสูตรนี้นะครับล่าสุดสูตรห้าสอง นะฮะคำนวณไว้แล้วนะฮะคำนวณไว้แล้ว สี่สองหกเก้า อ่ะก็ อ่าสี่สอง สามสี่สามสี่เนาะอืมสามสี่มาซ้ำกันเลยเนาะเออมันชนกันแบบนี้มันมาบ่อยนะเลขล่าสุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หกเจ็ดนะครับจับสามตัวก็จะเป็นนะครับในที่ ศูนย์เก้าหก ศูนย์ เก้าเจ็ด ศูนย์ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะเป็นสายลับซะละเนี่ยหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าเจ็ด อ่าหนึ่งศูนย์หกแล้วก็หนึ่งศูนย์เจ็ดในสูตรนี้นะครับ ก็ลองนำไปลุ้นด้วยกันนะครับเนาะอ่าก็ขอให้ถูกโชคดีนะฮะเฮงๆปังๆแล้วกันนะในงวด ที่แล้วนะครับไม่เข้านะอ่าสี่สามออกมาสี่สองศูนย์ห้าสองนะครับอย่าลืมนำไปตัดด้วยนะฮะเก้าหนึ่งเก้า นะครับเก้าศูนย์หรือเก้าหกนะครับในตรงนี้ และก็ในสูตรถัดไปสูตรสุดท้ายนะครับสูตรสองแปดสี่นะสูตรนี้นะครับ อ่าก็มีสองมีเก้าอยู่เนาะนะนะครับเนาะมีสองมีเก้านะอยู่ในบนอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เข้าหรอกนะสี่สอง หกเก้านะครับสลับในสูตรสองแปดสี่ ชื่อสูตรนะ แล้วก็ล่าสุดนะครับสลับในที่ในสูตรนี้เป็นยังไงบ้างนะช่วงนี้สูตรนี้ สี่สองหกเก้า สูตรนี้นี่ปกติเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยหลักสิบเนี่ยเข้าดีมากเลยนะ ผมใช้ในสูตรสรุปเนี่ยผมก็เน้นเอาในสูตรนี้แหละช่วงแรกๆที่มันเข้าเนี่ยแต่พอหลังๆเนี่ยมันหลุดเยอะนะหลุดเยอะหลุดมากกว่าเข้านะฮะแต่ล่าสุดมันเริ่มเข้ามาแล้วสองงวดติดๆนะ เนี่ยนะถ้ามันได้เข้าแล้วมันเข้ายาวเลยนะในสูตรนี้นี่ อันนี้สองงวดติดๆก็มาหลุดตัวนี้ <laughs> นะตามต่อคือเรานะมาสามงวดแล้วเนาะเออมาสามงวดแล้วก็ต้องมางวดที่สี่นะสลับในตำแหน่งในหลักสิบ หลักร้อยก็มาอยู่เนาะสอง นะครับอ่าแต่หลักสิบไม่มาเนาะแต่เลขเด่นยังมาอยู่นะ นะครับอืม ก็ล่าสุดเน้นแปดกับเก้าแล้วกันนะครับเนาะเนี่ยถ้าสูตรเนี้ยถ้ามันได้เข้าแล้วเนี่ยมันเข้ายาวเลยนะฮะเนาะเน้นแปดกับเก้านะในวันนี้ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับสลับในสูตรสองแปดสี่จับสามตัวนะครับก็จะเป็นในที่ใน ห้า แปดหนึ่งห้าแปดสอง ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าสอง หกแปดหนึ่งหก แปดสอง หกเก้าหนึ่งหก เก้าสองสูตรสองแปดสี่นะฮะ อ่ะสองสูตรมันเข้าไปสามตัวนะครับเนาะล่าสุด ผมว่าน่าจะสลับมาสูตรนี้แหละสูตรนี้น่าจะเข้านะครับเนาะ นำไปตัดด้วยเผื่อมันมาล่างนะครับก็จะเป็นในที่ในห้าแปดห้าเก้าหกแปดหกเก้าหรือจะเป็นในที่ในแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดสองเก้าสองหรือห้าหนึ่งหรือหกหนึ่งหรือหกสองหรือห้าสองสลับในหลักร้อยหลักหน่วยนะครับยังไงก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับสลับในทั้งสามสูตรนี้นะครับทั้งสูตรสองแปดสี่นะครับสูตรสองแปดสี่เนาะแล้วก็ในสูตรนะครับ สูตรหนึ่งเก้าสองนะสูตรนี้ในงวดที่แล้วเข้าสามตัวนะครับหนึ่งเก้าสองแล้วก็จะเป็นในที่ในสูตรห้าสองนะครับสูตรห้าสอง นะก็ขอให้ถูกโชคดีก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรสองตัวก็ได้เนาะสลับในสูตรสองตัวก็ขอให้โชคดีกันกับในทั้งสามสูตรแล้วกันนะครับเป็นสูตรเดิมสูตรเก่าเนาะอ่าหรือใครอยากได้ในสูตรใหม่อะไรยังไงนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับช่วงนี้ไม่ได้ลงสูตรเลขนามสัตว์นานแล้วเนาะนะครับเนาะเดี๋ยวต้องไปดูอีกนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์ด้วยกันนะแล้วก็ช่วยมายืนยันกันหน่อยเนาะอ่าว่าผมลงให้ก่อนหวยออกเนาะนี่สำหรับใน สูตรนี้นะครับสูตรหนึ่งเก้าสองเนาะอ่าเผื่อมีสมาชิกท่านใหม่เข้ามาว่าแม่นจังไหลของหวยออกนะ <laughs> ที่ผมทำก็เข้าก็ว่ากันไปตามเข้าเนาะหลุดก็ว่ากันไปตามหลุดนะครับเนาะเข้าบ้างหลุดบ้างนั่นแหละสูตรนี้ครับเนาะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ